สวัสดีค่ะ หนูชื่อน้องหมิวนะคะ วันนี้วันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า วันนี้นะคะ หนูก็มาอยู่ที่ การทำฝายประชารัฐ น้องๆทั้งเล็ก ทั้งใหญ่นะคะ และพี่คนนี้นะคะเป็นผู้นำของชุมชน สามารถพาน้องๆมาทำกิจกรรม
ครับพวกเราคือเยาวชนบ้านทุ่งส้มป่อยจิตอาสาร่วมใจพัฒนาสิ่งแวดล้อมครับ
ได้หนึ่งวันเย็ดมาจุงเบอร์ครับ ครับบ้านทุ่งส้มป่อยครับ ชื่อผู้กัดอยู่ บ้านทุ่งส้มป่อย ชื่อโต๊ะครับบ้านทุ่งส้มป่อย อุ้มครับอยู่อยู่ทุ่งเอ้ยอยู่บ้านทุ่งส้มป่อย รับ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  ก็ไม่รอด ได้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 ดังกว่านี้ครับมันน้ำมันก็จะขึ้นครับ ขึ้นแล้วก็มันจะมีปลามากครับ
ให้เก็บน้ำไว้ ใน ดิน
ตัวคนนี้ดับนาน
รักต้นน้ำตรังสร้างพลังจากหัวใจเรา
มาแล้วครับวันนี้เมื่อเราจะทำฝายเสร็จ ทำฝายเสร็จก็จะมีน้ำมาขังแล้วมีกุ้งหอยปูปลามาอยู่จะทำให้ป่าของเราที่นี่ชุ่มชื้นขึ้นนะครับ
เล็กๆของเด็กน้อยๆ ที่หยิบก้อนหินก้อนเล็กๆสามารถทำฝายเพื่อรักษาป่าต้นน้ำของเราไว้ได้ค่ะ
ป่าต้นน้ำตรังเย้